รายการสั้นนะแต่สนุกคำโตมาก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสู่รายการบ่นเก่งครับผมเก่งมานั่งบ่น วันนี้นี่เราขอพูดถึงรายการทีวีที่คล้ายๆกับเจนวิทนะครับไหนๆก็สายทีวีเกมโชว์เนาะรายการที่มาต่อจากเจนวิทครับก็คือ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราชนะครับซึ่งมาสั้นๆตอนแรกก็เห็นโปรเจกต์นี้แบบประกาศแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวต่อจากนี้มันจะมีอีกรายการหนึ่งที่แบบเปลี่ยนแนวไปแล้วจะมาฉายเวลานี้เอ๊ะแล้วตกลงใครเอ๊ะเขาผิดเวลาเปล่าว่ารายการแข่งมันน่าจะแข่งนานนะอะไรเงี้ย สรุปคือ The Bone เก่งเข้ากระดูกมีอยู่สามตอน คุณ เราก็ตกใจแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วทำไมทำไม ทำไมรายการมันมีสามตอนเองวะแล้วมันจะยังไงแต่ ต้องพูดตรงเลยว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งความคาดหวังไว้เท่าไหร่หนึ่งคือทำไมรายการมันสั้นจังวะแล้วอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์เปลี่ยนผ่านก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Workpoint ก็เคยทำโปรเจกต์แบบเปลี่ยนผ่านอย่างเอ่อ Oh My Boss ซึ่งก็คือมีสองตอนแล้วก็เหมือนเอาตรงเนี้ยเอาไปขายอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์เปลี่ยนผ่านก็ได้เฉยๆไม่มีอะไรอะไรเงี้ย พอ เราคิดประมาณนั้นก็เหมือนตั้งธงไว้แล้วเนาะแต่ว่า พอเรามีธงอะครับ สิ่งที่ต้องพิสูจน์เลยครับ เราต้องพิสูจน์ว่าแม่งรายการมันมีแค่นั้นจริงๆหรือเปล่าแบบเอ้ยอาจจะเป็นแค่เรื่องน่าเบื่อน่าเบื่อแบบหมอมันจะมันไกลกว่าที่เราแบบรู้จักเพราะว่าเราไม่มีทางที่จะรู้แล้วก็แบบกูจะดูเข้าใจได้ยังไงอย่างเงี้ย แต่พอดูเนาะอ่าเกมมีทั้งหมดสามรอบใหญ่เออสามรอบใหญ่นะครับก็จะแบ่งเป็นรอบย่อยๆในการค่อยๆคัดคนออกเริ่มต้นเนี่ยมีทั้งหมดสิบเก้าทีมจาก อ่าสิบเก้าสถาบันนะครับมากันเป็นคู่จับคู่กันมาเนาะรอบแรกก็เป็นตอบคำถามสามตัวเลือก ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าทีมงานใช้เป็นแบบพื้นนะในการแสดงว่าทีมไหนตอบถูกนะครับ แต่เห็นพื้นอย่างนี้นี่ Workpoint ซื้อ The Floor มาทำไหมครับไหนๆก็ใช้พื้นแบบนี้แล้ว เราเห็นแบบเอออย่างนั้นอ่ะเออก็ตอบคำถามมาสิบข้อนะครับถูก ใช่ไหมสิบสิบข้อแบบว่าเออไม่รู้กี่ข้ออ่ะก็ ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดสิบสองทีมก็จะได้เข้าไปสู่รอบต่อไปส่วนทีมที่ไม่ถึง ก็ตกรอบแต่ถ้าเกิดมีทีมที่คาบเกี่ยวก็จะมีเกมหนีตายเออในการตอบคำถามแล้วตอบถูกก็จะได้เข้ารอบอะไรเงี้ย แต่ที่อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาทำถึงและทำดีนะนอกจากรอบที่เป็นคำถามนะครับ เขามีรอบที่เป็น action round ก็คือรอบที่ต้องปฏิบัติจริงเออผมยังไม่บอกเนาะ The Bone นะครับรายการเป็นการแข่งขันของนักศึกษาแพทย์ออร์โธปิดิกก็คือเป็น คุณหมอที่จะ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับกระดูกของเรานะครับกระดูกกล้ามเนื้อซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกเนาะเออจะแขนหักขาหัก แบบมีรอยร้าวกระดูกเป็นฝ้า เป็นมะเร็ง ไขกระดูกกระดูกดำทุกอย่างทุกทุกโรคที่คุณคิดได้เกี่ยวกับกระดูกอะครับ หมอเขาเรียนมาหมดนะครับแล้วเขาก็เอามาใช้ในการทดสอบนะครับซึ่งถามว่าทำไมผมถึงชอบ Action Round เพราะว่า เราจะได้เห็นการปฏิบัติจริงๆรวมถึงอาจจะได้ไอเดียในการ ช่วย เหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ยเพราะว่าในสัปดาห์แรกครับเหมือนจะเป็นโจทย์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น อาการกระดูกหัก สักสักจุดหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งคือของเรามันก็แค่แบบเอาเอามงเอาไม้อะไรมามาพันมายึดอะไรใช่ไหมแต่ของคุณหมอเขาต้องบอกว่ามีขั้นมีตอน เข้าไปแนะนำตัว ถามอาการซักอาการแล้วก็เริ่มใช้อุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์เขาก็จะมีเตรียมให้นะเป็นอุปกรณ์บ้านๆอย่างเช่นมันจะมีซิตหนึ่งที่แบบว่า อ่าพนักงานในโรงงาน ขา ว่าเดี๋ยวข้อเท้าอะไรเงี้ยข้อเหมือนข้อเท้าหลุดเอ็นฉีกอะไรเงี้ย เออให้ให้ดามเขาเขาจะมีแบบว่าข้ออ่าท่อที่ต่อเป็นแบบมุมฉากหรือไม่อยากใช้ท่อ ที่โกยผงที่ก็แบบเป็นไม้แล้วมีมุมฉากอย่างเงี้ยคือแบบแล้วแต่อยากจะเลือกใช้เลยนะครับ แล้วคือเราได้เห็นการทำงานคร่าวๆของหมอเนาะว่าโอเคเข้าไปหาคนไข้ถามอาการลงมือปฏิบัติแล้วเขาก็จะต้องอ่าเช็คอาการว่าเขาทำแน่นไปไหมเขาทำดีไหมคนไข้รู้สึกชาไปไหม คือแบบถ้าเกิดมันกดเส้นประสาทหรือว่าแบบไอ้ที่มัดมันแน่นเกินไปแบบบีบเส้นเลือดเงี้ย คือก็ถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งกล้ามเนื้อตรงนั้นหรือว่าเซลล์พวกนั้นก็จะตายถูกปะซึ่งก็เป็นวิธีที่ไม่เหมาะไม่ควรอะไรเงี้ย ก็เราก็จะได้เห็นว่าเออเขาปฏิบัติ โดยประมาณไหนซึ่งรายการขึ้น disclaimer นะครับว่า อ่าสถานการณ์เป็นสถานการณ์จำลองเพื่อการแข่งขัน สิ่งที่นักศึกษาแพทย์ทำไม่ได้สะท้อนถึงอ่าการปฏิบัติงานจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าจริงๆเขาทำประมาณนี้ไหมประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีเวลากำหนดไม่ต้องแข่งกับใครสิ่งที่เขาต้องทำคือทำให้ดีพอเกินเส้นมาตรฐานเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ประมาณนั้นอืมแต่นี่พอมันมีเรื่องเกณฑ์การแข่งขันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าลำบากหน่อยเนาะ เออ ก็มีประมาณนี้นะครับก็ตอนนั้นสิบสองทีมมีสามซิตแบ่งเป็นซิตละสี่ทีมสองทีมที่เร็วที่สุดเข้ารอบไปเลยอีกสองทีม ที่เหลือจะมารวมกันแล้วก็แข่งเกมหนีตายอีกนะครับ อ่ะก็เลยเอาเขาเข้ารอบไปแล้วรอบรอบต่อมาก็เป็นแบบอ่าตอบคำถามแล้วก็มี action round ซึ่งผมก็นั่งดู action round นะครับถามว่ารอบคำถามเราดูเราก็ดูนะไม่ใช่ไม่ดูนะครับเราก็ดูเพราะว่าสามสัปดาห์แกแล้วสัปดาห์แรกอะซื้อใจเราได้แล้วจริงๆ คือ ชอบ action round คือแบบแค่เรารู้สึกว่าพอเป็นเกมโชว์อะเราก็จะไม่ชอบแบบ quiz อย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบหมอที่ แบบ มันมีในส่วนของการแบบปฏิบัติจริงเงี้ย มันเลยดีครับที่ว่ามีรอบ action ให้เขาได้ลองทำจริงอะไรเงี้ยลงสนามจริงมันมีรายละเอียดอีก เออสัปดาห์สองจำไม่ค่อยได้ คือดูดูดูสดอยู่ดูในไลฟ์อะไรเงี้ยดูอยู่ แต่จำไม่ได้แต่แค่จำได้ว่ามี action round เหมือนกัน ก็ action round รอบนี้จะเป็นอะไรวะ ให้ ซักอาการคนไข้จนรู้ได้ว่าคนไข้ป่วยเป็นโรคหรือภาวะใด เออก็จะเปลี่ยนจากปฐมพยาบาลนะมาซักโรคซึ่งหมอก็คือต้องซักโรคจริงๆอะไรเงี้ย อ๋อ อ่า quiz ช่วง quiz จะเป็นแบบอ่าแบบทดสอบต่างๆก็มีอ่านลายมือหมออ่านใบ โอ พี ดี อาการนะนะเออคนไข้ป่วยเป็นโรคหรือภาวะอะไรอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแต่อันที่โหดสุดคืออ่านลายมือหมอนะ แบบ คือทุกอันก็พิมพ์หมดนะครับอันที่เป็นคำถามคืออันเดียวที่เป็นลายมือหมอ ก็คุณก็รู้อยู่เนาะว่าลายมือหมอเป็นยังไงนะครับ ก็หมอกันเองก็ใช่ว่าอ่านออกเนาะก็บางทีเขาก็เดากันนะครับว่าเขียนอะไรเนาะ แล้วก็ week สุดท้ายก็จะเป็น week แบบรอบ final แล้วได้สี่ทีมสุดท้ายมาแข่งนะครับก็จะเป็นรอบแรกรอบหนึ่งรอบสอง action round แล้วก็ quiz round ก็เก็บคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจากสองรอบก็จะได้เข้าไปสู่รอบ final นะครับ อ่ะอย่างนี้ก่อน รอบ อ่า action round เอา action round ขึ้นก่อนนะครับสี่สิบคะแนน เป็นการ อ่าทำโดยไม่จับเวลาเป็นการเข้าเฝือกนะ เพราะว่าหมอกระดูกส่วนใหญ่ก็จะใช้อุปกรณ์หลักๆเนี่ยที่เราเห็นกันได้แน่ๆว่าแบบเนี่ยแม่งไปหาหมอกระดูกมาคือแบบเกิดอาการแบบแขนหงแขนหักเลยใช่ไหมเออแขนหักมือแตกอะไรเงี้ย ก็ เขาให้ทำนะครับทำเฝือกจริงๆก็มีแบบไอ้ผ้าปูนปลาสเตอร์อะไรเงี้ยมีจริงๆนะครับก็คือต้องเข้าเฝือกจริง กับ <laughs> กับนักแสดงแบบเออแล้วแมทเขามีลงมีหลอกนะแบบรายละเอียดคือแบบต้องรู้จริงแหละครับว่า แบบทีมงานแอบหลอกอะไรหรือเปล่าเพราะว่าทีมงานบอกว่าทีมงานทำการดึงนี่อันนี้นี้ไว้แล้วอะไรเงี้ยให้ฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดูว่าเออกระดูกแตกตรงไหนแล้วเขาก็บอกว่าคนไข้ที่แบบเป็นตัวแสดงอ่ะเขาก็เตรียมตัวไว้ให้แล้วเออแต่ที่โหด ที่แบบเจ็บสุดนะก็คือแบบเขาเขามีแบบว่ามันมันเป็นแบบกระดูกมือแถวๆเนี้ยแตกมั้งแล้วเขาก็ต้องแบบมีตัวเครื่องดึงนิ้วเอาไว้อะครับแล้วก็แขวนเอาไว้ ทีมงานหลอกครับใส่ผิดนิ้ว เออถ้าเกิดนักศึกษาแพทย์ไม่รู้แล้วก็ไม่มาเปลี่ยนเนี่ยก็คือจะขาดคะแนนไปซึ่งเขาก็จะมีเป็นหัวข้อนะครับทำเฝือกถูกไหมอะไรถูกไหมแนะนำตัวเอ่อแนะนำอาการหลังทำเสร็จอะไรว่าไปอ่ะหลายๆหัวข้อรวมกันสี่สิบคะแนนนะเก็บคะแนนนี้เป็นความลับแล้วก็ไปควิสลาวซึ่งก็ตอบคำถามมีห้าข้อนะครับหกสิบคะแนน ก็อยากรู้รายละเอียดไปดูเอาเองนะผมว่าจริงๆอ่ะถ้าคุณดู ว่ารอบแรกเรียบร้อยเนี่ย ผมว่าก็น่าจะ เป็นอันติดใจได้นะครับรายการความยาวมันคือรายการประมาณชั่วโมงครึ่งอะเนาะแต่โฆษณาแล้วอะไรแล้วก็จะเหลือประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เลยเข้าใจได้ว่าเอ้ยสามตอนมันพอเพราะว่า สล็อตตรงนี้มันค่อนข้างกว้างนะ คือ กลายเป็นว่าเจนวิทย์มันแข่งนานอะไรเงี้ยเออแต่เอ้ยพอเป็นอย่างนี้อ่ะเหมือนมันเหมือนจะ อ่าเร็วแต่ว่า มันก็กระชับนะ มันกระชับนะครับมันมันเร็วแบบว่า เออก็สนุกดีอ่ะเรายังแบบมีความสุขสนุกกันอยู่มันไม่ได้แบบวนซ้ำเยอะๆเนาะ เออ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบ final แบบตัดสินหาผู้ชนะเนี่ย ผมคือสิ่งที่ผมอยากได้แม่งในเจนวิทด้วยแต่ว่าเจนวิทไม่ได้ให้เรานะ คือ ผมผมจะเรียกหยาบๆว่า escape room นะครับแต่ว่าจริงๆเขาเหมือนบอกว่ามันคือการตรวจโรคแบบยาวก็คือ มันเป็นห้องอ่ะเขาไปถ่ายแยกสตูหนึ่งเออสองสองทีมที่ได้เข้ารอบนี้เนาะก็จะไปเข้าเหมือนเข้าสถานที่จริงครับเป็นห้องตรวจเริ่มตั้งแต่ซักประวัติ ตรวจร่างกาย อ่าส่งตรวจ เพื่อวิเคราะห์ผล อ่าวินิจฉัยอาการแล้วก็ติดต่อ ส่วนที่จะต้องประสานงานด้วยอะไรเงี้ยห้าห้องนะครับซึ่งจะต้องผ่านไปทีละห้องเออทำให้ถูกทำให้ครบจนกว่าไฟในห้องจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย ซึ่งมันคือ Escape Room ไปแบบไปทีละห้องอ่ะ เจนวิท แต่แต่ก็เข้าใจอยู่ เอ่อเพราะว่าเขาต้องไปตั้งอีกสตูนึงเลยนะก็ อืมอ่าไม่รู้นะแต่ ผมขอได้ไหมว่าซีซั่นหน้า final อ่ะรอบ final นะไปถ่ายอีกสตูอย่างนี้แหละ ที่กว้างๆแล้วแบบเป็นหลายๆห้องเงี้ย ไปตามถ่ายได้อยู่นะอืม ไม่แต่ผมพูดตรงๆนะว่า อ่าที่ประทับใจที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ารายการนี้พี่หนูต้องอวยพี่ต้องอวยฉันต้องอวยคือ ภารกิจห้าห้องเนี่ยหลังจากจบไปแล้วเนี่ย เขา ไม่บอกว่ามีด่านที่หกด้วย คือมันคือแบบชีวิตจริงๆของเราเลยอะ แบบ คือเราไปหาหมอใช่ไหมเราเจอหมอหมอซักประวัติหมอตรวจร่างกายเรา หมอ อ่าคิดวิเคราะห์ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนัดเรามาเจออีกทีหมอเอาเราไปตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจ ซี ที ตรวจชิ้นเนื้อตรวจอะไรเงี้ย หมอวินิจฉัยโรคออกมา หมอประสานงานอะไรเรียบร้อย ห้อง ด่านที่หกคือ บอกว่าคนไข้เป็นอะไร แบบ ฮ่าแล้วคือแบบไอ้โรคที่เขาวินิจฉัยมาตอนแรกมันก็ไม่รู้ไงแต่ แต่แต่คือจับใจความได้ว่าคนไข้อ่ะเป็นโรคร้ายมากๆนะครับ สปอยเลยนะครับว่าคนไข้อ่ะมาด้วยอาการคัดเต้านมแล้วปวดหลัง คือมะเร็งเต้านมลามเข้ากระดูกสันหลังส่วนล่างคือแบบ แม่งเป็นไปได้ยากมากแต่แม่งเป็นไปได้ เพราะอีมะเร็งเนี่ย มะเร็งมันไปได้ทุกที่อ่ะ มะเร็งมันเกิดจากที่นึงถ้ามันกระจายต่อมันก็ไปไหนก็ได้อ่ะแล้ว เข้านิ้วมะเร็งนิ้วเข้าปากมะเร็งปากเข้าจมูกมะเร็งจมูกเข้าปอดมะเร็งปอดเข้า กระดูกสันหลังก็กระดูกเออก็มะเร็งกระดูกอะไรเงี้ยเข้าสมองมะเร็งสมองตายแล้วมั้งมะเร็งเข้าสมองอ่ะเออนั่นแหละมะเร็งมันไปได้ทุกที่อ่ะเออแล้ว หมอจะต้องเป็นคนบอก คนไข้ว่าคนไข้เนี่ยที่มาด้วยอาการปวดหลัง แล้วก็แค่แบบเอ๊ะมีความแบบ คำคำเจอแบบก้อนๆตามเต้านมนิดๆหน่อยๆฮะ คนไข้เป็นมะเร็ง แบบโอ้ แบบ มันมันมันคือแบบเป็นด่านที่แบบยากมากๆอ่ะแล้วเขามีอยู่กรรมการห้าคนแล้ว ถ้าถ้าคุณแบบบอก บอกโรคให้กับคนไข้แล้วแบบไม่ผ่านนะ โดนไปกักตัว ข้างนอกห้านาทีให้อีกทีมหนึ่งเขาเล่นต่อได้ แบบ โอ้โห แต่แต่พูดตรงๆว่าคือซีนแบบบอก บอกโรคคนไข้คือแบบ มันมันตาตึงอะแบบกูร้องไห้จริงๆนะแบบ แม่กูเป็นมะเร็งไง แต่แม่กูเป็นมะเร็งเต้านมตัดนมทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแบบแขนใช้ได้อย่างเป็นประสิทธิภาพข้างเดียวอีกข้างหนึ่งก็ พอไหวประคองได้นิดหน่อยนะครับ เราก็เลยแบบรู้สึกอาจจะเพราะว่าเป็นมะเร็งมั้งก็เลยรู้สึกทัช มา มั้งนะแต่เราเข้าใจความรู้สึกถึงแม้ว่าตัวเราเองอ่ะจะไม่ได้อยู่กับวันที่แบบหมอบอกว่าแม่เราเป็นมะเร็งครับเพราะว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่แต่ว่า คือก็คิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเองอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คงจะประมาณคล้ายๆของเขามั้งอะไรแบบคล้ายๆตัวแสดงอ่ะ แบบ ใจหายใจหายอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้ดู The Bone คิดว่าเอ้ยมันไกลมันแบบหมอรายการแม่งเนิร์ด เออเนิร์ดจริงนะครับคำศัพท์อะไรเนี่ยคำตอบแม่งเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ แบบชื่อโรคอาการโรคเนี้ย อังกฤษหมดแต่เขาพยายามอธิบายด้วยการขึ้น text เล็กๆเอาไว้ให้ ขึ้นมาอธิบายไว้ให้แล้วว่าไอ้ชื่อโรคที่เขาพ่นออกมายาวๆเนี่ย ภาษาอังกฤษล้วนเนี่ยมันคืออะไร เออบางบางทีเขาก็ถ้าเขาพูดอ่าเป็นภาษาเข้าใจง่ายเขาก็เอาไม่ขึ้นเนี่ย บางทีพูดเป็นภาษาไทยเขาก็ขึ้น <laughs> เขาขึ้นให้แต่เขาเขาเขาก็แปลให้ว่าเออความหมายคือความหมายนี้นะอะไรเงี้ย ก็มีนะครับหรือว่าขึ้นเป็นข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ผมว่า คุณน่าจะได้ความรู้ไปสักเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบน้องๆ อ่ามัธยมกำลังจะขึ้นมหาลัยเงี้ยแล้วอาจจะมีความตั้งใจในการเรียนทางด้านแพทย์อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยนะในการที่แบบว่า จะเข้าเป็นเป็นหมอกระดูกอะไรเงี้ย orthopedic นะ อืม ก็หวังว่า เขาจะมีโปรเจกต์แบบนี้อีกอาจจะไม่ใช่ Bone อย่างเดียวก็ได้ ผมอยากให้เขาทำหูคอจมูกปากแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า action ราวเขาจะ action ยังไงนะฮะ เพราะกระดูกมันมันชัดเจนนะกระดูกหักมันมันรู้แบบวิธีการแบบปฐมพยาบาลอะไรใช่ไหม เออ ก็ถ้ามี The Bone อีกผมก็อยากดูแล้วก็หวังหวังในใจนิดๆนะเนาะว่าอาจจะมีรูปแบบการแข่งขันที่ได้ยาวกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดได้สามตอนก็ ถือว่าเป็นแบบ bite size นะครับกำลังพอดีคำก็ นี่ในใจยังตั้งใจจะกลับไปดูตอนหนึ่งถึงตอนสามอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบมันอยากดูซ้ำอ่ะโดยไม่เลยอะไรไม่รู้มนต์สะกดอะไรคืออะไรฉันไม่แน่ใจ ฉากก็เอาฉากใน บริษัทมาปะปะรวม มันก็เอ้ยมันก็สวยนะ เออทำใหม่ทำเพิ่มบ้างเล็กน้อยเงี้ยแต่ว่าของเก่าเลยที่มีจริงๆก็ไม่ต้องทำใหม่ตลอดเนาะเออแต่พอมันรู้สึกเหมือนเป็นรายการกลางๆไม่ต้องแบบว่าบิ้วใหม่อะไรเงี้ย เขาเอาสิ่งที่เขามีมาทำได้แล้วลงตัวก็เลยแบบ ก็ดีดีมากใช้จอใช้อะไรใช่ไหม แต่อีกทีพื้นน่ะ <laughs> ซื้อ The Floor มาทำได้นะครับ นั่นแหละก็ใครที่ ไม่เคยดูผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกรายการที่แบบให้ความรู้อะเนาะ อ่าสายความรู้ ก็ไปดูได้นะครับผมว่าก็น่าดูน่าชมอีกหนึ่งรายการนะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับอย่าลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Blue Sky มีอะไรไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นคลิปใหม่ลงก็ไปบอกนะครับหรือว่ามีอาจจะมีไลฟ์ที่ Twitch ก็จะไปบอกที่นั่นเช่นกันนะครับ แล้วก็ใครอยากดู The Bone นะครับไปดูที่ช่อง Workpoint Official นะครับหรือพิมพ์ search ไปว่า The Bone เก่งเข้ากระดูกนะครับ เลือกดูตอนหนึ่งตอนสองตอนสามได้ตามสบายใจของคุณเลยนะครับ แนะนำจริงๆไปดูจริงๆอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากดันให้แบบศิริราชทำอีกซีซั่นหนึ่งอะไรเงี้ยอีกสักสามตอนแข่งกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะทีมงานอาจจะมีไอเดียในการแบบทำอะไรเพิ่มเติมเนาะ เออ ส่วนทางบางจากนะครับ แม่งช่วงนี้ข่าวการเมืองนี้มีมีมีชื่อบางจากเมนชั่นอยู่นะครับก็ กู กูเป็นโกรธเป็นแค้นแทนเขานะครับเพราะกูไม่อยากให้ บางจากหายไปไหนเนาะเพราะว่าถ้าบางจากโดนฮุบโดนซื้อหุ้นเยอะเกินไปอะไรเงี้ย เจนวิทย์กูล่ะ ใช่ไหมเจนวิทย์จะหายไปอาจอาจจะหายไปก็ได้นะครับแต่ดีแล้วนะว่าสิ่งที่ได้ข่าวมาที่เขาจะซื้อเข้าไปซื้ออย่างเงี้ย ไม่สำเร็จนะครับ อืมก็ ฝากเป็นหูเป็นตาดูคอยสอดส่องกันด้วยนะครับประชาชน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ